กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Hide.io กันอีกแล้วนะครับผมเอาละครับมาซ่อนแอบนะครับ มาดูตอนนี้นะครับทีมแอบนะครับแมวน้อยคล้ายหอย โอเคเขาได้เป็นกล่องนะใครโดนวะ เจอเออะไรเนี่ยกล่องโดนไปอีกแล้วนะครับตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ มาดูนะครับว่าเขาเป็นอะไรกันบ้างครับ คนนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดแน่นอนครับคนนี้เป็น อะไรเนี่ยเครื่องคิดเลขเหรอโทรศัพท์นะครับ โอ้โหนะครับเหลือห้าวีนะพวกเขารอดกันแน่นอนนะครับ อ๋อมีอะไรเนี่ย I'm here for you เอาละครับมาดูว่าเราจะได้แอบหรือหากันนะครับตานี้ ภาวนาว่าแอบนะครับสนุกแต่หานี้เราไม่ค่อยได้เป็นนะส่วนมากผมว่าได้เป็นแน่เลยตานี้ เอาละครับปราสาทนะครับตอนนี้ อยู่ในปราสาทวังใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เชื่อว่าถ้าแอบคงสนุกนะครับ เอาเลยครับ ผมได้เป็นอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกะโหลกโอ้ยผมได้เป็นกะโหลกครับ เอาเลยครับกะโหลกหันษาแล้วครับอย่างนี้ กะโหลกอยู่ห้องไหนได้ครับเอ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยหากะโหลกกะโหลกอยู่ไหนโอ้ยกะโหลกมันอยู่นี่กันส่วนมากกะโหลกมันอยู่นี่กันครับ โอ้ยโอ้ยเอ้ยกะโหลกโดนเผา เอาเลยครับ <laughs> เราต้องอยู่ด้วยกันตายหมู่ โอเคเพื่อน ถ้าเราหันหน้ามาอย่างนี้จะเนียนหรือไม่ครับมาดูกันครับ เอ้ยอย่างนี้ครับ ต้องหันหน้ามาอย่างนี้นะครับ เอ้ยเพื่อนอย่างนั้นมันไม่เนียนโอ้ย โอ้ยดูเขากะโหลกนะครับกะโหลกหันหน้าหันหลังนะครับเอออย่างนี้เอฟเฟกต์ เพื่อนเนียนๆหน่อยเพื่อนเนียนๆหน่อย โอ้ยเออนั่นแหละเพื่อนเป็นเงาสะท้อน <laughs> เงาสะท้อนนะครับ เอาเลยครับผม ก็อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาดูกันนะสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ไม่เห็นแน่นะไม่เห็นแน่นอนนะไม่เห็นแน่นอนครับเอาละครับอันนี้ชื่ออะไรครับ ไปไหนไปไหนครับเมาแล้วกูมึง <laughs> ไม่ต้องมาเมาใกล้ๆกูนะเอาละครับเอาละครับเฮ้ยเอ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 ้ยเจ๊จิก ยังไม่โดนด้วยยังยัง เกือบโดนนะครับ เขามาจ้องตาแล้วนะครับหัวกะโหลกเราแบบ เป็นอาถรรพ์นะครับหอยพัดอะไรหอยพัด หอยพัดเพชรชานะครับโอ้โหเวลห้าสาม โอเคมาดูกันนะครับว่า คนอื่นเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ครับเป็นเก้าอี้นะครับ นี่มามา มาเลยวะ หาไม่เห็นแน่นอนแน่นอน <laughs> เอาเลยครับเขาเดินมาอีกแล้วนะครับผู้ตรวจการ อะไรจิ้มอะไรเนี่ย โอ้โหแอบเนียนอยู่ แอบเนียนอยู่ไม่โดนครับ ตอนนี้เอาหิวไก่ครับตอนนี้ ไอ้นี่บอกหิวไก่กินไก่ก่อนก็ได้นะเอาเอาเอา ตีดิตีดิจะได้ ไปก่อนนะ เอ้าไปไหนล่ะ โอเคครับเหลือสองนาทีเราเนียนมากครับตอนนี้ เป็นการแอบที่แบบ อาจจะเนียนได้สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีระเบิดซะก่อนนะครับ โอเค ห้องนี้ว่าไงบ้างเนี่ย โอ้ยติงนอนอัมเบลเลอร์เลยครับ แหมยืนอยู่ โอ้โหเอาแล้วครับ มีคนหาเราเจอแล้ว โอ้โห แย่เลยครับแบบนี้ เฮ้ย อย่างนี้ไอ้นั่นมันรอดปะโอ้โห โอ้ย ตายสองเลยครับ <laughs> ตายคู่ครับ ตายหมู่ ไอ้นี่ ไอ้นี่บอกไม่นะ แอบเนียนอยู่นี่ แอบเนียนอยู่ยังรอดนะครับ อืม ก็ <laughs> เราตายคู่ไปกับใครไม่รู้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> โอเค มาดูคนที่รอดกันนะครับ ตอนนี้ มีใครบ้างครับ นี่ครับ เอาเลยครับ โอ้เขาตีใครวะ โอ้ลุมยำนะ ตอนนี้โต๊ะนะครับ เอาแล้ว ไอ้นี่มันทำเรานี่หว่า เขาตีทีละตัวเลยนะครับ แบบ มึงตายเถอะมึง <laughs> ตายเถอะ ไง แอบเนียนอยู่ไง ไง ไงอ่ะ ไง ว่าไงครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ แอบเนียนอยู่ <laughs> แอบเนียนครับ เขาเนียนอยู่นะครับ คนนี้ก็เนียนจริงครับ อะไรจริง แต่หัวกะโหลกมันต้องอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อน หัวกะโหลกอยู่ไหนครับ เราต้องไปดูต้นทางครับ โอ้ ผู้คุมมากันเต็มเลยครับ ตอนนี้ อืม ตรวจการหาเราอยู่นะครับ ภาวนาให้ทีมแอบชนะนะครับ เราจะได้ อี พี เยอะหน่อยเนาะ เราเป็นทีมแอบ ทีมแอบจงเจริญ <laughs> โดนไปแล้วครับ เก้าอี้ เก้าอี้โดนไปหนึ่งครับ แอบเนียนอยู่ยังอยู่รอดนะครับ ความหวังทีม <laughs> ความหวังนะครับ เมาแล้วกู เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอา เอื้อ ไอ้ขวา ทุกวันขวา เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เดินเลยเว้ย หนีเลยครับ ต้องหนีแล้วครับ จังหวะนี้ <laughs> ต้องวิ่งเลยครับ ถ้าอยู่นี่เละแน่นอนครับ โอ้โห ยังรอดนะครับ คนนี้ <laughs> ยังรอดนะครับ รอดไปเลยครับ ก็เราก็ไม่แอบยังไงก็โดนหาได้ตลอดอะไรวะ แอบได้ห่วยแตกใน skill การแอบนี้เวลหนึ่งแน่นอน โอเค มาลุ้นกันต่อนะครับ โอ้โห ขนาดชิ้นเล็กๆยังแอบ ไอ้นั่นลำบากเลยครับ นี่มารถติดแถวนี้ด้วย <laughs> เราเลยเป็นรถเข็นนะครับ โอ้โห แค่ชิ้นเล็กๆก็เหนื่อยใจเลยครับ ทีนี้เล่นซะแบบ โอ้โห แล้วออกเล่นซะแบบออกไม่ได้เลยครับ เอาเลยครับ เฮ้ย ออกเร็ว ออกเร็วสิครับ ออก แล้วโอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห จะโอ้โห อยู่แม่งห้องนี้แหละ <laughs> ไม่ไปไหนละ เออ ขอทางหน่อยครับ โอ้โห รถเข็นสองอันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ โอ้ย อยู่แม่งห้องนี้แล้วกันครับ โอ้โหแล้วอยู่ห้องนี้จะเนียนเหรอเนี่ย โอเค โอเคโอเคโอเคอยู่งี้ครับ เอ้ยมันด้วยกันอะไรเยอะแยะเนี่ยเอาเลยก็ โอ้ยอ่างน้ำก็มาครับจังหวะนี้ น้ำบูดนะครับ โอ้โหผมว่าโดนแน่ห้องนี้ครับมาดูกันครับ ไปแล้วหนึ่งครับถังขี้ครับ ปฐมพยาบาลปฐมพยาบาลสองโอ้ ยังยัง อะไรอะพระสั่งพระสั่งพระสั่งคทองพระสั่งทอง เอาละครับตอนนี้บัวบัว มาไม่เห็นแน่อะไรเนี่ย เอาเลยครับ ตบใครตบใครเฮ้ยมาดูห้องเราเดือนนะลุ้นกว่าอีก เออเอาแล้วครับเขาไล่ทีอันเลยครับ โอ้โหความพยายามไม่ละเลยครับสุดสามทีแล้วครับไม่โดนครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่า เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับเขาเดินเดินอ่าเดินออกไปแล้วครับแต่ยังมองไปในห้องแล้วยังคาใจ ยังคาใจเนี่ยอ้าวบัวบัวนี่ มาดูห้องอื่นกันครับ โอ้ย ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรครับเรากรากนะครับ ไปกรากไกลๆไปไป ให้เขาไปกรากไกลๆเนี่ยโอ้โหแปดแปดอะไรแปดตรวจอุ้ย สารครีม ไอศครีมโอ้โหไอศครีมนี่ ทุบเราตายไปอีกแล้วแอบได้หัวแตก แกงว่ะเรารอดด้วยเดี๋ยวก็รู้ว่ารอดไม่รอดนะครับ โอ้ยคนนี้จริงๆเลยครับ เลเวลยี่สิบนะครับห้องนี้ ไปสองเลยครับ นี่ครับตรงนี้โอ้ยอะไรเนี่ย คนนี้ยังรอดนะครับ มาดูว่าคนรอดมีใครอีกบ้างครับ ห้องนี้นะครับไปโอรถเข็นมาแอบห้องนี้รอดนะครับอลิสนะครับ เรากากตีมันเลยตีมัน หนีดีกว่าไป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  รถเข็นนะบอกมันเลยว่ารถเข็น อุ้ยโดนไปอีกแล้วครับห้องนี้ดูเหมือนว่าเขาจะชำนาญนะครับห้องเนี้ย หลังๆเริ่มชำนาญครับนี่นี่ครับโคมไฟอย่างเนียนครับ โอ้โหแอบซอกนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับเหลือเจ็ดสิบวินะครับผม ว่าใครจะรอดกันบ้างนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมได้ตายไปแล้วนะโอ้เสียใจอะรถเข็นอันเบลเลอร์นะครับ ขนาดหัวกะโหลกอันนี้เดียวยังไม่แอบอะไร แอบยังไม่ทันเนี่ยโอ้ยโดนไปเลยครับผมโต๊ะนั่งนะครับ เก้าอี้นั่งนะครับไปแล้วหนึ่งครับ ไม่นะไม่นะ โดนไปแล้วครับผม โดน โดนนะครับโดน โดน โอเคเหลือสี่สิบวิครับตีแหลกนะครับตอนนี้ เอาเลยครับโอ้ยตียันกำแพงครับ ตีหมดเลยไอ้นี่แม่ง ทุกอย่างครับต้องตีครับตอนนี้ระบงระเบิดปลาเลยครับ แต่ปลาผิดที่นะครับเขาสงสัยห้องนี้เพราะมันของเยอะมากครับ แต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่นะครับห้องนี้ ห้องนี้นะครับเอาเลยครับเอาเลยครับ <laughs> เอาเลยครับมาดูคนนี้กันนะ I'm here for you นะครับว่าจะโดนหรือไม่ครับอือหือรอกากต้องตีแล้วครับจังหวะนี้ตีเอาข้างหลังไม่ตีไอ้นี่นี่เอาแล้วโดน โดนเลยครับ คนนี้ครับอาริสยังรอดอยู่นะครับอลิสนะครับยังรอดอยู่นะครับ โหเป็นรถเข็นนะ เราไม่มีแอบเก่งแบบนี้บ้าง <laughs> แอบแบบอยู่ในห้องคนที่เยอะแม่งโคตรเสี่ยงอะ เอาเลยครับก่อสร้างอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ ก่อสร้างมหัศจรรย์นะครับอยากเป็นอิฐนะครับ ขอให้ได้เป็นอิฐอิฐอิฐเอาเลยครับโอ้ยปูนซีเมนต์อีกแล้วอะ ปูนซีเมนต์ควรไปซ่อนในหลืบหลืบนะครับ ปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์เฮ้ย เอาไงดีครับปูนซีเมนต์ของเรา เฮ้ยไม่เยอะจังวะปูนมากันเพียบเลยเอ้ยนายอยู่นั้นนายอยู่นั้นนายอยู่นั้นเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่นี่ให้โอเคไหม ปูนซีเมนต์ยังแอบยังไงดีวะ เอางี้แล้วกันนะครับ เอออย่างนี้ครับเป็นการ <laughs> tag team นะครับ เอ้ยผิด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  เอ้ยเอาไงดีครับ <laughs> เอาไงดีครับตรงๆหรือว่าเอียงๆดีครับ งี้แล้วกันนะครับ เอ้ยมันไม่เนียนนะมันไม่เนียนเอ้ยเนียนปะวะ ปูนซีเมนต์นะครับผมว่า โดนอีก <laughs> จะโดนหรือไม่ครับมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ มาดูผู้ตรวจการครับไอศครีมนะครับ ไอศครีมตอนนี้บัวเอ้าบัวขึ้นไปนอนอะไรเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ได้นอนครับเขาเป็นไอ้นี่ครับเครื่องเจียนะครับ <laughs> เอาเลยครับโดน ได้เจอพระสังทองเลยนะโอ้พระสังทองโดนไปแล้วโอ้โห อย่ามามุมนี้นะอย่ามุมมุมไหนแล้วอยู่มุม <laughs> แล้วอยู่มุมนี้นะครับโอ้โห เอาแล้วครับผมว่าโดนอีกเลย <laughs> เอาแล้วมาแล้วไอศครีมนี่ โจทย์เราเนี่ยครับหืมเอาแล้วครับ ไอศครีมมึงอีกแล้วโอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โห นี่ไง ไอศครีมแม่งโจทย์กูแม่ง แม่ง แม่งโจทย์กู ไอศครีม
หากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ